อยู่กับทุกข์ต้องรู้จักทุกข์ เขาว่าปลาอยู่ในน้ำไม่เห็นน้ำ นกอยู่บนอากาศไม่เห็นอากาศ ใช่เดินกินดินทุกวันไม่รู้จักดิน คนเราอยู่กับทุกข์ไม่รู้จักทุกข์อันนี้เป็นธรรมะ ธรรมะชั้นสูงเขาเรียกว่าวิปัสสนา วิปัสสนานี่ดูลมอ่ะ ทุกคนมีลมหายใจไหม ลองมือมาแตะจมูกดูสิ มีลมไหม ถ้าไม่มีก็อยู่ไม่ได้ละ ลมหายใจเข้ายาวๆ หายใจออกยาวๆ ผ่อนคลาย ปล่อยวาง ทุกอย่างไม่ใช่ของเรา เราเกิดมาเยี่ยมโลกชั่วคราว เหมือนอย่างกับ ผีเสื้อน้อยๆ แมลงผึ้งมาตอมดอก หอมนั่นแหละมาตอมดอกนิดเดียว ถึงเวลาก็ต้องกลับบ้านเก่าของใครของมัน ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาเราก็ต้องบำเพ็ญเพียร สมาธิ ต้องทำใจ ทำใจไว้ล่วงหน้าก่อน เวถึงอย่ากลัวตาย อย่าอยากตาย ถึงเวลาตายก็ต้องตายของใครของมันอยู่แล้ว ทุกอย่างของสมมุติ เงินทองเข้าของสมบัติทุกอย่าง เรามี